สวัสดีค่ะ Yun Advisor นะคะ วันนี้พามาชมการทดสอบรถ โฟร์เมติก หรือรถที่ขับเคลื่อนสี่ล้อ Suv ของ Mercedes-Benz ค่ะ มาด่านแรกเลยนะคะ เป็นด่านขึ้นทางชันค่ะ เรามาดูนะคะว่าเป็นยังไง คันนี้เราใช้ Gls นะคะ ไปเลยค่ะ
นะครับ เข้าไป setting นะครับ แล้วก็สามารถเปิดระบบเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ สมมติเราเปิดระบบนะครับ ปึ้งนะครับ มันก็จะระบบก็จะทำงานอัตโนมัติให้เมื่อเราเจอทางชันนะครับ ระบบจะขึ้นหน้าจออยู่ที่ตรงนี้แล้วนะครับ โชว์หน้าจอเสร็จแล้ว เราสามารถปรับนะครับความเร็วในการลงทางชันตั้งแต่ สอง จนถึง สิบแปด ได้นะครับ ปรับจากตำแหน่ง Cruise Control นะครับ นี่คือตำแหน่งนะครับที่ปรับความเร็วนะครับ
ให้มันหนืดขึ้นเวลา
ใช่ใช่ครับ แต่ตอนนี้เราขอหนืดที่สุดนะครับเพื่อจะได้เห็นนะครับ
ค่ะ
วิธีการลงทางชันนะครับ อันนี้นะครับ
มันคือระบบ Hill ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คล้ายๆกันแต่อยู่ที่ว่า แต่อันนี้ดีตรงที่ว่าเราไม่ได้ใช้ปุ่มกดไงครับอันนี้คือเป็น
ค่ะ ไปออโต้
auto ได้เลยใช่ครับ ถ้าเราพร้อมนะครับ ตอนนี้เราไปทางซ้ายแล้วครับ เพื่อจะของเมื่ออ่านค่าว่าทางมันชันตั้งแต่ สาม องศาขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราดูนี่ก่อนนะครับตำแหน่งนะครับอย่าอย่าเยอะเกินไปนะครับ เบรกเลยครับ เบรกอยู่สนิทไว้ก่อนนะครับ แล้วเอาเท้าออกนะครับ เนี่ยครับ คือมันจะโฮไว้ สอง วิ แล้วก็ไหลลงนะครับ นี่คือระบบนะครับ Hill Start Ascent นะครับ คราวนี้เราเติมเติมคันเร่งได้เลยครับ คราวนี้เราจะไปดูเรื่อง ดี เอส อาร์ แล้วนะครับ ค่อยๆเติมนะครับเบาๆครับเนี่ยประมาณ สาม ประมาณ เติมอีกนิดนึงครับ เติมอีกนิดได้เลยครับ อีกนิดนึงนะครับ ความเร็วขึ้นมาที่ สาม ที่ สี่ นะครับ แรงบิดเขามหาศาลนะครับ โอเคเบานิดนึงครับ ค่อยๆไหลไปเรื่อยๆก่อน
เราก็เห็นแล้วนะคะวิธีการไต่ระดับขึ้นทางชันเป็นยังไง ตอนนี้เรามาดูนะคะ เวลาลงเนี่ยเราปล่อยคันเร่งเลยค่ะ รถเขาค่อยๆเคลื่อนไหลลงมาเองนะคะ อย่างนุ่มนวล ถือว่าประสิทธิภาพเยี่ยมจริงๆ Gls คันนี้ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปเลยนะคะ เราตามไปฐานต่อไปเลยนะคะ ฐานต่อไปเนี่ยเราสมมุติว่ารถเราขับเคลื่อนสองล้อแล้วติดหล่มอะค่ะ แล้วเราจะออกไปยังไงนะคะเวลาออกไปก็ต้องมีคนมาเข็นดันนะคะ ดังนั้นเขาจะดูว่าสมรรถนะของรถสี่ล้อค่ะ ขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย เวลาตกหล่มอยู่บน roller ทำอย่างไรดูเลยนะคะ รถเราที่ใช้ทดสอบคันนี้ก็คือ Glc Coupe นะคะ เราดูนะคะ ตอนนี้ roller ทำงานแล้วนะคะ ก็เหมือนว่ารถเราติดหล่มนะคะ จะทำอย่างไรนะคะ ที่จะผลักตัวรถออกไป การทำงานไม่ยากเลยค่ะ แค่เพียงจับพวงมาลัยให้มั่นคงตามทิศทางที่เราต้องการและเหยียบคันเร่งไปเท่านั้นเองนะคะ รถก็สามารถเคลื่อนตัวไปได้แล้วค่ะ ดูนะคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ ไปอย่างง่ายดายเลยค่ะ เพียงแค่บังคับพวงมาลัยให้ดีที่สุดค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาดูภาพชัดๆกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไง ที่ยุ่นบอกว่าจับพวงมาลัยให้มั่นนะคะ เพราะว่าตัว roller เขาจะหมุนเร็วมากดูใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราจับพวงมาลัยไม่ดีเนี่ย มันก็จะเบี้ยวทิศทางนิดหน่อย เราจับให้มั่นตรงๆ แล้วเราก็เหยียบคันเร่งไปได้เลยค่ะ ขอมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เวลาขึ้น roller ค่ะ การขึ้น roller เนี่ยเขาจะให้เราขับรถเนี่ย แล้วก็ให้ล้อเราอยู่ระหว่างช่องกลางของ roller ค่ะ เราต้อง กะระยะไงก็ได้ให้มันอยู่ช่องกลางนะคะ พอทุกอย่างอยู่ช่องกลางเหยียบเบรกพร้อมเรียบร้อยนะคะ เขาบอกพร้อมแล้ว พร้อมก็คือปล่อยเบรกเลยค่ะ ปล่อยเบรกเพื่ออะไรอะคะ ปล่อยเบรกเพื่อให้ roller หมุนเนี่ยคะ แต่ว่าช่วงปล่อยเบรกเนี่ยต้องจับพวงมาลัยให้มั่นนะคะ ไม่งั้นน่ะล้อมันจะสะบัด เดี๋ยวมันจะหลุดออกจากกรอบนะคะ จากนั้น instructor บอกพร้อมไหม พร้อม เหยียบคันเร่งไปได้เลยค่ะ ก็จะสามารถทราบได้เลยนะคะว่าประสิทธิภาพทรงพลังของรถเราเยี่ยมจริงๆ ฐานนี้นะคะ ถือว่าเป็นฐานที่เขาจะโชว์สมรรถนะของรถ Suv เราจริงๆค่ะ คันนี้เราใช้ Glc นะคะ มาทดสอบเพื่อที่จะดูว่าเวลารถเราเนี่ยเอาไปลุยตามป่าตามเขาอะไรเงี้ย เหตุการณ์จริงๆ รถยกล้อสองล้อเนี่ยเราสามารถไปต่อได้หรือเปล่านะคะ ฐานนี้ โอ้โห ฐานปราบเซียนมากเลยค่ะ เพราะเสียวค่ะ เราก็กลัวตกด้วยยกล้อด้วยเป็นยังไงนะคะ แต่ที่สุดก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และที่สำคัญนะคะ รถเรานะคะ ชัดซีเวลาเข้าโค้งเนินเนินยกอะไรแบบนี้ค่ะ ชัดซีเราไม่มีเบี้ยว สังเกตจากไหนเลยคะ สังเกตที่ประตูรถเราทั้งสี่บานเนี่ยคะ สามารถเปิดประตูได้ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ instructor เนี่ยเขาจะมาเปิดประตูให้เราดูว่ารถเราชัดซีไม่เบี้ยวจริงๆ สุดยอดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวสักครู่นะคะ เราจะมีคำแนะนำของ instructor ให้นะคะว่าวิธีการใช้งานเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราติดตามให้จบคลิปกันเลยนะคะ คลิปไม่ยาวมากแต่เป็นประสบการณ์ที่ดีจริงๆค่ะ
ลองดูนะครับ ความรู้สึกเวลาเรานั่งในรถ เวลาตัวนี้จะเห็นชัดกว่าตัว roller นะครับ นี่ฮะพอรถมันมีอาการสลิปตอนนี้ระบบมันก็จะ ดูว่าล้อไหนที่มีการยึดเกาะมากที่สุด มันจะถ่ายกำลังไปที่ล้อนั้นนะครับ เพื่อช่วยให้มีแรงของบิดนะครับ ในการต่อเนื่องต่อไปนะครับ เนี่ย ขณะที่ตอนนี้ล้อมันลอยข้างหน้าข้างหลังนะครับในเส้นทางสภาพเส้นทางที่ต่างระดับเนี่ย ลักษณะการบิดตัวของตัวรถเนี่ยโดยทั่วไปเนื่องจากรถเราไม่มีคัสซีนะครับมาตัวเนี้ย มันจะมีการบิดตัวของตัวถังแต่เนื่องจากรถเราแข็งแรงมันสามารถที่จะเปิดประตูได้นะครับ ได้ทุกบานบางค่ายเนี่ยเนื่องจาก body มันบิดตัวมันไม่สามารถที่จะเปิดประตูออกได้นะครับในตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งคือรถเราเนี่ย มันทำงานด้วยระบบอัตโนมัติไม่ต้องไปนั่งกดปุ่ม low high หรืออะไรพวกเนี้ยมันสามารถไปได้ตลอดเพราะฉะนั้นผู้หญิงยิ่งขับง่ายมากมีนั่นแค่เติมคันเร่งกับเบรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับการ control รถก็สะดวกสบายขึ้นนะครับ
เพื่อนสมาชิกก็ชมแล้วนะคะว่าสมรรถนะรถของ Suv โฟร์เมติก ของ Mercedes-Benz เป็นอย่างไรบ้าง สามารถใช้งานได้จริงใช่ไหมคะ เอาเลยค่ะ ยังไงคลิปนี้ดีฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Yun Advisor ด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ ส่งต่อให้เพื่อนดูนะคะ เพื่อความมั่นใจ และพบกันใหม่สวัสดีค่ะ